บทที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อเสี่ยวซานและวูกวนจูแลกเปลี่ยนสีหน้าผู้ชายอีกคนที่มีผอมยาวสีน้ำเงินเข้มได้เข้ามาในพื้นที่คริสตัล ตระกูลต้นไม้ทำลายวิญญาณหลานชิงหลัวชายคนนั้นยิ้มและดูหล่อเหลาอย่างมาก เสี่ยวซานยืดปีกทั้งแปดของเขาไปข้างหลังอย่างช่วยไม่ได้เข้าสู่ห้วงอวกาศอีกครั้งและเผ่าต้นไม้ผู้ทำลายวิญญาณก็ปรากฏตัวขึ้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าการแข่งขันรอบนี้เกี่ยวกับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณ นอกเหนือจากการควบคุมพลังงานต่างๆแล้วยังมีการบรรลุถึงจิตสำนึกทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งด้วยหรือไม่หลานชิงหลัวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเห็นเสี่ยวซานมาถึงพื้นที่คริสตัล อืมลืมไปถังซานตอบพื้นผิวนั้นเบาและมีเมฆมากแต่เขากลับทำอะไรไม่ถูกการลดเกรดลงครึ่งหนึ่งหมายความว่าอย่างไรเขาไม่รู้มันคงจะไม่ถูกใจเขาอยู่ดี กรณีนี้ฉันกลัวสิ่งนี้ในการแข่งขันรอบที่สองเขาต้องเอาชนะพวกเขาทั้งหมดแต่ถึงแม้เขาจะเอาชนะพวกเขาทั้งหมดเขาก็ยังสามารถได้อันดับสองในตอนท้ายเท่านั้น เอาละราชาหลานจินโปรดสอนข้าด้วยหลานชิงหลัวชี้ไปที่เสี่ยวซานด้วยการร้องขอและต้นไม้ผีที่เต็มไปด้วยใบหน้าผีก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา ในทำนองเดียวกันเถาวัลย์สีน้ำเงินทองก็แกว่งไปมาและดวงตาของเสี่ยวซานก็ส่องประกายเป็นรัศมีลาเวนเดอร์ บูมเกี้ยวลานบินออกไปและทั้งร่างก็เริ่มกระตุกฝ่าบาทเราต้องการความช่วยเหลือที่นี่ถังซานเรียกจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลเขาคิดออกแล้วถ้าเขาต้องการได้คะแนนดีวิธีที่ดีที่สุดคือป้องกันไม่ให้ทุกคนท้าทายเขา จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลขมวดคิ้วมาถึงพื้นที่คริสตัลตรวจสอบทะเลแห่งจิตสำนึกของหลานชิงหลัวและถามเสี่ยวซานว่าเขาทำอะไรไปบ้าง สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของฉันได้รับการฝึกฝนโดยต้นไม้บรรพบุรุษและได้มาถึงระดับของจักรพรรดิแล้วมันไม่น่าจะแตกต่างจากความยิ่งใหญ่ของคุณมากเกินไป เสี่ยวซานตอบอย่างไรก็ตามมีปัญหากับต้นบรรพบุรุษตราบใดที่เนื่องจากเป็นต้นไม้บรรพบุรุษคำถามมีเหตุมีผลมีเหตุผลเนื่องจากกำหนดว่าพลังของบรรพบุรุษไม่สามารถใช้ได้เสี่ยวซานกล่าวว่าบรรพบุรุษได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นพลังของร่างหลักล่วงหน้าจะทำอย่างไรกับฉัน แน่นอนว่าเป็นเวลาอีกสามสิบนาทีเต็มและไม่มีใครท้าทายเสี่ยวซานเขายังคงเป็นที่สองในการแข่งขันของจิตสำนึกแห่งสวรรค์ แต่ที่แรกหลานชิงหลัวได้ดำเนินการไปแล้วจะมีใครอยู่ในสถานการณ์นี้คุณจะอยู่ในที่สองหรือไม่ ให้ฉันเล่นเกมที่สามต่อไปเสี่ยวซานพูดในพื้นที่คริสตัลควบคุมพลังงานชีวิต ใครก็ตามที่คิดว่าพวกเขาสามารถเอาชนะฉันได้ยินดีต้อนรับ พฤติกรรมอันธพาลขณะนี้จักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลอดไม่ได้ที่จะบ่นและแข่งขันกับปรมาจารย์ของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองเพื่อควบคุมพลังงานชีวิตจินเหมียวหลินพูดถึงมันได้ อะไรคือความแตกต่างระหว่างสิ่งนี้กับฆ่าตัวตาย อย่างไรก็ตามเพื่อความประหลาดใจของเสี่ยวซานในวินาทีต่อมา ชายที่แข็งแกร่งที่มีผมสีบลอนด์ได้เข้ามาในพื้นที่คริสตัลแล้ว วังแมมมอธหวงห่าว เสี่ยวซานเข้าใจในทันทีว่าตราบใดที่เขาเข้าร่วมการแข่งขัน แม้ว่าเขาจะแพ้เขาก็ยังสามารถชนะที่หนึ่งได้ หวางห่าวออกมาเจ้าเป็นแมมมอธสีทองเข้าใจการควบคุมพลังชีวิตได้อย่างไร ขอโทษด้วยราชาต้นไม้น้ำเงินทอง ใบหน้าของหวงห่าวแสดงรอยยิ้มที่ค่อนข้างงี่เง่าและเขาอาจเป็นคนเดียวที่ชนะการแข่งขันในลักษณะนี้ แต่การแสดงออกของเสี่ยวซานก็กลายเป็นเรื่องแปลกในขณะนี้ อะไรคือความอับอาย เสี่ยวซานแปลกจริงๆ ราชาสีน้ำเงินและทองคุณทำได้เพียงเป็นอันดับสองและฉันเป็นคนแรกในการทดสอบการควบคุมพลังงานชีวิต คุณไม่สามารถทำอันตรายฉันได้ หวงห่าวตอบด้วยรอยยิ้ม คุณคิดแบบนี้ขึ้นมา เสี่ยวซานก็นึกขึ้นได้จากนั้นเงยหน้าขึ้นและส่ายความว่างเปล่าของหวงห่าว ทุกสิ่งมีชีวิตและชีวิตไม่เพียงควบคุมพลังงานชีวิตของโลกภายนอก แต่ยังรวมถึงพลังงานชีวิตของทุกสิ่งด้วย การแสดงออกที่ลึกซึ้งอย่างยิ่งปรากฏบนใบหน้าของเสี่ยวซานในขณะนี้ราวกับว่าเสียใจและช่วยไม่ได้ ที่หวงฉันขอโทษการแข่งขันของคุณอยู่ที่นี่ มือขวาของเสี่ยวซานกำแน่นดวงตาของหวงห่าวเบิกกว้างและเขาก็หายใจไม่ออกทันที และถูกนำโดยจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลห้องโถงประเมินทั้งหมดเงียบเป็นเวลานาน ชีวิตไม่เพียงควบคุมพลังงานชีวิตของโลกภายนอกเท่านั้น แต่ยังควบคุมชีวิตของร่างกายที่มีชีวิตด้วย ประโยคนี้พุ่งเข้าใส่จิตใจของกอบลินทุกตัวที่ปรากฏตัวราวกับค้อนหนักจนกระทั่งถึงเวลานี้เองที่พวกเขาตระหนักว่าความแข็งแกร่งของราชาต้นไม้น้ำเงินทองผู้นี้ช่างน่าสะพรึงกลัว การควบคุมพลังชีวิตก็เหมือนกับการมีอำนาจในการควบคุมสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าการป้องกันของคุณจะแข็งแกร่งเพียงใด เว้นแต่คุณจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิต มิฉะนั้นภายใต้ความสามารถขององค์การควบคุมชีวิตของเสี่ยวซาน ก็ไม่มีใครมีอำนาจใดๆข้อยกเว้น บทที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจากนั้นไม่นานเหล่าแฟรี่ก็เข้าใจอีกครั้งว่ามันฉลาดแค่ไหนที่มหาจอมมารทั้งสองเสนอวิธีทดสอบเช่นนี้ หากพวกเขาต้องการต่อสู้จริงๆก็อาจไม่มีใครสามารถเป็นคู่ต่อสู้ของราชาต้นไม้น้ำเงินทองได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเสี่ยวซานชนะที่แรกในการควบคุมชีวิตอีกครั้ง หลังจากรางวัลลดลงครึ่งหนึ่งก็จะเป็นอันดับสอง แต่หวงห่าวที่เรียกกันว่าที่หนึ่งไม่มีความสามารถในการเข้าร่วมอีกต่อไป ในการแข่งขันคัดเลือกญาติ ภายใต้การควบคุมชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเสี่ยวซาน พลังงานชีวิตของหวงห่าวถูกแบนอย่างน้อยก็ไม่สามารถกู้คืนได้จนกว่าการต่อสู้ในวันนี้จะสิ้นสุดลง ไม่มีใครใช้ความคิดริเริ่มในการเข้าสู่พื้นที่คริสตัลอีกต่อไป เหตุผลง่ายมากเมื่อดูการต่อสู้ของราชาบลูโกล ตราบใดที่พวกเขาเข้าร่วมพวกเขาจะถูกท้าทายโดยราชาบลูโกล ตราบใดที่พวกเขาถูกท้าทายโดยราชาต้นไม้น้ำเงินทองพวกเขาเกือบจะล้มเหลวหลังจากความล้มเหลวราชาต้นไม้น้ำเงินทองเป็นคนแรกประการที่สองในฐานะที่แรกที่ล้มเหลวจุดจบเดียวคือการออก ผ่านไปครู่หนึ่งบรรยากาศของห้องโถงประเมินทั้งหมดก็น่าสนใจ หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีเต็มไม่มีใครเต็มใจที่จะเข้าไปในพื้นที่คริสตัลต่อไปและเงาสีเทาสีน้ำเงินก็เข้ามาในพื้นที่คริสตัลด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ฉันสงสัยว่าราชาสีน้ำเงินและทองสนใจที่จะเปลี่ยนพลังงานชีวิตให้เป็นพลังหยินสุดขีดเพื่อแข่งขันกับฉันหรือไม่ คนที่เข้ามาในอวกาศครั้งนี้คือหมิงซินแน่นอนฉันจะทำเสี่ยวซานยังมีรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา และเขาสามารถพูดได้ว่าเขามีความประทับใจที่ดีต่อผู้หญิงคนนี้ พลังชีวิตสามารถเปลี่ยนเป็นพลังของหยินสุดขั้วได้จริงหรือหมิงซินถามด้วยความประหลาดใจเธอแค่พูดอย่างไม่เป็นทางการในหัวใจของเธอราชาต้นไม้น้ำเงินทองไม่ควรมีความสามารถในการควบคุมพลังของยินสุดโต่ง ควรเข้าใจกฎการทำงานก็พอแล้วถ้าคุณไม่ชอบมันฉันก็ลองทำดูเสี่ยวซานตอบอย่างสุภาพเขาไม่มีแผนจะเอาชนะชายผู้นี้โดยสิ้นเชิง ในกรณีนี้ราชาทองคำสีฟ้าสามารถมองโลกในแง่ดีได้หมิงซินแสดงรอยยิ้มที่นุ่มนวลอีกครั้งที่เสี่ยวซานและการแสดงออกของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเปลี่ยนไปเล็กน้อย การขึ้นของดวงจันทร์สีน้ำเงินอมเทาควรเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นของดวงจันทร์และดอกไม้สีเข้ม ด้วยการปรากฏตัวของดวงจันทร์นี้พลังงานในห้วงคริสตัลก็อ่อนโยนมากในทันใด ได้สีเทาน้ำเงินนั้นเหมือนได้ที่วนซ้ำๆพันรอบทุกส่วนของร่างกายของถังซานภายใต้ฉากหลังของดวงจันทร์ที่มืดมิดพื้นที่คริสตัลในขณะนี้ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ที่เงียบสงบและอบอุ่น อินแอร์และอ่อนนุ่มอย่างยิ่งเสียงของหมิงซินนุ่มนวลราวกับความฝันและนางฟ้ามากมายที่อยู่นอกพื้นที่คริสตัลอดไม่ได้ที่จะหลับตาราวกับว่าพวกเขาได้เข้าสู่ดินแดนแห่งความอ่อนโยน เสี่ยวซานแกว่งไปมาเบาๆราวกับว่าเขาถูกโจมตีแล้ว พระจันทร์ที่มืดมิดเปลี่ยนเป็นพระจันทร์เต็มดวงรอยยิ้มของหมิงซินก็ยิ่งอ่อนลงเธอยกมือขึ้นและแตะเสี่ยวซานแสงสีเทาสีน้ำเงินได้สัมผัสสมองและคอของเสี่ยวซานอย่างช้าๆนี่คือความอ่อนโยนที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยการปล่อยวางเพียงเล็กน้อยดูเหมือนว่าจะเป็นภาพลวงตาและความจริงที่แท้จริง เมื่อเห็นว่าเสี่ยวซานค่อยๆหลับตาลงภายใต้อิทธิพลของพลังหยินสุดขีดของหมิงซินแม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจในดวงตาของเขาได้ เมื่อจักรพรรดิของหมิงซินรายงานหน้าที่ของเธอจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็เข้าร่วมจริงๆในเวลานั้น จักรพรรดิสวรรค์เมฆครึ้มเคยกล่าวไว้ว่าหากวันหนึ่งเธอล้มลงหมิงซินจะเป็นทายาทที่ดีที่สุดของเธอเธอมีคุณสมบัติมากขึ้นที่จะสืบทอดเธอบัลลังก์กว่าย่าดีหยินเหล่านั้นในเมืองดีหยิน เหตุผลก็เหมือนกันด้วยความเข้าใจของเธอเองหมิงซินได้สร้างวิธีการใหม่ในการใช้พลังแห่งหยินสุดขั้ว ความเป็นผู้หญิงขั้นสุดยอดสัมผัสได้ถึงก้นบึ้งของหัวใจของทุกคนความนุ่มนวลที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างแท้จริง ไม่มีเชื้อชาติใดต้านทานได้แม้แต่ราชินีแดงดั้งเดิมก็ประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ในมือของเธอ ในขณะนี้แสงสีเทาสีน้ำเงินได้ปกคลุมร่างกายของเสี่ยวซานอย่างสมบูรณ์ตราบใดที่หมิงซินเต็มใจเขาสามารถกระตุ้นโดยตรงให้ทุบร่างของเสี่ยวซานให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จบแล้วออร่าที่นุ่มนวลยังคงล้นออกมาและในการถอนหายใจหมิงซินเปิดใช้งานพลังของหยินที่รุนแรงอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาใบหน้าที่อ่อนนุ่มของเธอก็แสดงความประหลาดใจอย่างสมบูรณ์ พลังหยินสุดโต่งของหมิงซินยากต่อการจัดการหรือไม่แม้ว่าเสี่ยวซานจะประเมินมันเป็นประโยคที่ยากจะรับมือ หากว่ากันว่าจักรพรรดิสวรรค์เป็นหยินแห่งธาตุควบคุมด้านหลังขององค์ประกอบเกือบทุกอย่างและภายใต้การควบคุมทีละชั้นพลังของหยินสุดขั้วที่เหนือธาตุทั้งหมดจะถือกำเนิดหมิงซินก็คือด้านหลังของอารมณ์ความเป็นผู้หญิงใบหน้าอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างสมบูรณ์ เป็นการดีกว่าที่จะบอกว่าเธอเป็นผู้ควบคุมอารมณ์ด้านผู้หญิงแทนที่จะบอกว่าเธอคือแก่นแท้ของดอกไม้หมิงหยิว พูดตามตรงถ้าไม่ใช่เพราะจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเสี่ยวซานที่ปกป้องแก่นของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาและพลังของจักรพรรดิเงินครามที่จะต้านทานหยินสุดขั้ว ทำให้หมิงซินใช้ความสามารถของเขาถึงขนาดเสี่ยวซานคงจะสูญหาย แต่เขาคือการกลับชาติมาเกิดของรุ่นของราชาแห่งเทพเจ้าพลังอันอ่อนโยนของหยินสุดขีดจะขจัดเส้นไหมสีเทาสีน้ำเงินภายใต้การควบคุมของหมิงซินและภายใต้การดูดกลืนของชีวิตพระจันทร์เต็มดวงสีเทาสีน้ำเงินก็ดับลงด้วยเวลานี้ บทที่ เก้าร้อยแปดสิบเก้า เสี่ยวซานโค้งคำนับหมิงซินเล็กน้อยด้วยพลังของเธอเสี่ยวซานรู้สึกได้ถึงออร่าที่นุ่มนวลและสดใสสำหรับจิตวิญญาณเช่นนี้เขาต้องปฏิบัติต่อกันด้วยความสุภาพ ราชาทองคำสีน้ำเงินคู่ควรที่จะเป็นผู้สืบทอดบรรพบุรุษต้นไม้ฉันแพ้เกมนี้หมิงซินยิ้มและออกจากพื้นที่คริสตัล ในบรรดาผู้คนทั้งหมดที่มีอยู่มีเพียงหมิงซินเท่านั้นที่มีพลังหยินสุดขีดเสี่ยวซานไม่ได้เปลี่ยนเนื้อหาขององค์การแข่งขันและผลลัพธ์ก็เป็นไปตามธรรมชาติที่เขาชนะอีกครั้งและผลลัพธ์ก็ยังเป็นอันดับสอง การรบสี่ครั้งชัยชนะสี่ครั้งเกือบทั้งหมดถูกบทขยี้และผลที่ได้ก็คืออันดับสอง ฉายาของราชาสีน้ำเงินและทองถูกจารึกไว้ในจิตใจของเหล่าแฟรี่ต่อหน้าเขา ชายชุดขาวลอยขึ้นมาและมาถึงพื้นที่คริสตัลตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ไปหยุนหลานบททดสอบโชคนี่คือกลุ่มจิ้งจอกสวรรค์ที่มีความแข็งแกร่งถึงจุดสูงสุดของอันดับที่สิบเอ็ด เทียบกับโชคมีจิ้งจอกสวรรค์เพียงตัวเดียว นอกจากเผ่าจิ้งจอกสวรรค์แล้วจะมีคนที่สามารถควบคุมโชคฉีได้อย่างไรมีนางฟ้ามากมายมองมาที่ฉันฉันมองเธอฉันไม่เข้าใจอยากทำหรือแค่ทดสอบหลุมได้หนึ่งคะแนน มันเป็นร่างสีน้ำเงินทองอีกครั้งด้วยใบหน้าที่ประหลาดใจเสี่ยวซานมาถึงพื้นที่คริสตัล ฉันต้องการประกาศสิ่งหนึ่งให้คุณฟังเพราะนอกจากบางสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการซักถามของจักรพรรดิแล้วราชาต้นไม้น้ำเงินทองยังดูดซับวิญญาณบรรพบุรุษในเสาจักรพรรดิของครอบครัวเรา และยังปลุกความสามารถในการควบคุมโชคอีกด้วยนอกจากนี้ผู้เฒ่าเขายังเป็นสมาชิกของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ของฉันด้วยไปหยุนหลานพูดกับนางฟ้าทั้งหมด เจ้าอยากลองพลังแห่งโชคที่วิญญาณบรรพบุรุษของจิ้งจอกมอบให้ข้าเพื่อที่จะตัดสินว่าเจ้าสูญเสียโอกาสไปมากแค่ไหน เสี่ยวซานก็หมดหนทางถ้าไปหยุนหลานรู้ว่าวิญญาณจิ้งจอกสิบหางไม่ใช่กับเขาเลยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะโกรธไหม ราชาหลานจินล้อเล่นฉันแค่อยากจะแลกเปลี่ยนคำแนะนำกับคุณวิธีการแข่งขันควรดำเนินการผ่านสนามที่มีสองขั้วไปหยุนหลานกล่าวด้วยรอยยิ้ม ดวงตาแนวตั้งของดันจินปรากฏขึ้นระหว่างหน้าผากของเขาสีดำและสีขาวล้อมรอบความโกลาหลและห่อหุ้มถังซานทันที ด้วยการถอนหายใจอย่างหมดหนทางดวงตาของจิ้งจอกก็ปรากฏบนหน้าผากของเสี่ยวซานแต่ความแตกต่างก็คือดวงตาของจิ้งจอกบนหน้าผากของเสี่ยวซานไม่ใช่สีทองซีดบริสุทธิ์ แต่เป็นสีทองและสีเงินเมื่อมองที่ดวงตาแนวตั้งนี้เขาจะรู้สึกถึงสัมผัสสีม่วงอ่อนๆเป็นครั้งคราวซึ่งเคลื่อนไหวในทันที คุณเมื่อไปหยุนหลานเห็นดวงตาของเสี่ยวซานร่างกายของเธอหยุดนิ่งทันทีดวงตาจิ้งจอกสวรรค์สองสีไม่เคยได้ยินมาก่อนในประวัติศาสตร์ของตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ เมื่อฉันปลุกดินแดนขั้วโลกมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมันถูกปรับปรุงในแง่ขององค์การควบคุมโชคคุณคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันเสี่ยวซานยังคงดูหมดหนทาง สีดำและสีขาวกลับตรงกันข้ามทันทีเหมือนกับสองสีในดวงตาแนวตั้งสีทองและสีเงินระหว่างหน้าผากของเขาที่สลับกัน ความโชคร้ายและความโชคดีดั้งเดิมได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไปหยุนหลานถูกปกคลุมไปด้วยพลังแห่งความโชคร้ายที่เสี่ยวซานควบคุมในทันทีและในวินาทีต่อมาทุกอย่างก็ถูกแบ่งออก เชื้อสายจิ้งจอกสวรรค์มักมีอายุขัยสั้นเสมอเพราะความโชคดีฉันหวังว่าฉันจะสามารถปรับปรุงเรื่องนี้ด้วยพลังงานชีวิตเสี่ยวซานกล่าวกับไปหยุนหลานความหมายของคำนั้นชัดเจนอยู่แล้ว ห้าการต่อสู้ห้าครั้งห้าวินาทีคราวนี้แม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็ยังแย่อยู่บ้างคุณต้องรู้ว่าเขาสามารถถูกมองว่าเป็นคนที่อยู่บนดาวดวงนี้ที่เข้าใจความแข็งแกร่งของถังซานมากที่สุดนอกจากเสี่ยวเหมย นี่คือการแข่งขันหรือการกลั่นแกล้งราชาแห่งต้นไม้น้ำเงินทองนั้นทรงพลังมากฉันไม่รู้ว่าเขามีอาวุธครบหรือไม่ชายผู้สูดลมหายใจที่สดใสก้าวเข้าไปในห้วงคริสตัลและควบแน่นด้วยดาบยาวสีน้ำเงินหมึกในมือของเขา ดาบศักดิ์สิทธิ์แดนดิงว่ากันว่าเจ้าหญิงนกยูงได้คืนมันให้กับวังเซียนกระบี่ในตอนนั้นแต่ข้าไม่คิดว่ามันจะจบลงในมือของหลี่เทียนหยู มีนางฟ้าหน้าตาดีคนหนึ่งที่เอ่ยชื่อนั้นของดาบยาวในมือของชายคนนั้น มีข่าวลือว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ถูกทิ้งไว้โดยราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่คนก่อนและระดับของมันเองนั้นได้มาถึงระดับสุดยอดของสิ่งประดิษฐ์ที่ตามหลังดาบศักดิ์สิทธิ์แดนดิงมาช้านาน และหากไปไกลกว่านี้ก็จะเป็นสามารถบรรลุถึงระดับปัจจุบันของระดับศักดิ์สิทธิ์อารมณ์ด้วยเลือดระดับเดียวกัน ความยากลำบากคืออะไรเสี่ยวซานคิดในใจว่าตรีศูลสีน้ำเงินทองอยู่ในมือของเขาแล้วและในขณะนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องออกจากพื้นที่คริสตัลอย่างไรก็ตามเขาต้องเข้ามาทันที ตรีศูลอาวุธของราชาทองคำสีฟ้าเป็นตรีศูลจริงๆเหรอนางฟ้าหลายคนงงงวยและพวกเขาชอบที่จะใช้การแข่งขันตรีศูลบนดาวดวงนี้จนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ในศาลบรรพบุรุษ